Hi hello สบายดีทุกคนสบายดีเนาะเบิดสุขุสุขคนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสาวลาวพี่น้องฟังไทยเลยค่ะพี่น้องฟังประเทศเลยเนาะสบายดียามแลงทุกคน มื้อนี้สลาสิพาทุกคน มารับชมหมู่บ้านของสลาเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้สลาก็สิเข้ามาในบ้านเนาะ อันนี้กำลังขี่รถ ออกไปแล้วทุกเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสลาอยู่ทุ่งนานะทุกคนก็เลยเข้ามาในบ้านเนาะทุกคนเนาะสิพาทุกคนมาชม หมู่บ้านของสลาทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ก็ ดินแดงนะทุกคนเนาะเบิ่งทางหลัง <laughs> เดี๋ยวไงพูด ตอนนี้กำลังขี่รถเข้าไปในบ้านเนาะแต่ว่ายังทันหอดในบ้านทุกคนกำลังอยู่แถวทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนยังทันหอดบ้านเนาะทุกคนเนาะ พาทุกคน เอาไปส่งเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงปลายทุกคน อากาศตะเวนก็ยังมีอยู่เนาะมันยังแดดอยู่เพราะว่าช่วงนี้มันบ่ได้หนาวทุกคนมันแดดหลายทุกคนเลย ผมของสระมันยุ่งหมดเลยทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งเส้นทางเขาในบ้านเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เขาที่ ทุ่งนาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า โอ้โห งัวควายมันเลาะเนาะทุกคนเนาะ อุ้ยง่ายเลยทุกคน เส้นทางเขาไปในบ้านทุกคนอันนี้ก็ยังอยู่แถวทุ่งนาอยู่เนาะ บ่ได้ผู้ย่างเนาะบ้านสลายังเป็นคุมเป็นวอนอยู่ทุกคน ทางเข้าไปก็สิเอะเอะอยู่จักหน่อย <laughs> ประมาณนี้เลยจ้ะนี่คือเส้นทางเขาในหมู่บ้านเนาะ มันยังทันฮอดซ้ำในบ้านทุกคนมันยังเป็นแถวทุ่งนาอยู่ นี่ทุกคนแต่ว่าอยู่ทางหน้าก็สิขายคือในบ้านนะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาจะออกมาอยู่นากันหลายกว่ากว่าอยู่ในบ้านนะทุกคนเนาะ ในบ้านมันอาจจะมิดเนาะแต่ว่าอยู่ทุ่งนามันจะ เพื่อนคนหลายกว่าเลย หลายกว่านะทุกคนเนาะเพราะเขาจะออกมาอยู่นาหลายหั่นนะ อยู่ในบ้านมันจังไดเขาจะบ่มักอยู่ว่าซั่นซะ ออกมาอยู่นาแบบมันสะดวกกว่านะทุกคนมันสะดวกในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะทุกคนเนาะ คือสลาเองก็ออกมาอยู่บ้านทุกคนโอ้เขาจูบน้องปลาปลาปลาทุกคน สุดยอดเลย เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนเนาะ ฮอดบ้านจะมีร้านค้าร้านขายอิหยังประมาณนี้ทุกคน นี่ก็ยังทันฮอดคือเก่าเนาะยังอยู่นาอยู่ เดี๋ยวฮอดบ้านสิให้ทุกคนเบิ่งใหม่เนาะ เบิ่งไหมทุ่งนาเขามันกว้างเลย มีรถใหญ่แล่นผ่านนี่ไงฟุ้งเลย <laughs> นี่ทุกคน เขาเจ้าจะอาศัยอยู่แถว แบบมักอยู่อยู่นาเนาะมันสบายกว่าคือในบ้านเนาะเพราะว่าเราจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็มันจะสะดวกสบายนะทุกคนในบ้านมัน มันแอกันหลายมันสั่น คนหลาย ใกล้สิฮอดแล้วจ้า ใช้เวลาโดนเติบเนาะ นี่เส้นทางเขาในบ้าน ใกล้สิฮอดแล้ว ขี่รถมาก็เฮิงเติบนะทุกคนเนาะ ก็สิฮอดในบ้านหั้นนะ คันย่างมาก็โอ้ย ชั่วโมงเต็มๆแล้วแหละ <laughs> ขนาดขี่รถยังรู้สึกว่าไกลเลย ใกล้ฮอดแล้ว พาคิดทุกคนขี่รถเลาะในบ้าน <laughs> อ่าทุกคนตอนนี้เอากับเขาฮอดในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาเข้าไปนิดนึงอาจจะเป็นโรงเรียนประถมเนาะแล้วก็โรงเรียนมัธยมตอนต้นทุกคน โอ้หัวควายมันยาง <laughs> เขาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็คือ โรงเรียนเนาะ โรงเรียน ประถมเนาะเบื้องพุ่นจะเป็นมัธยมตอนต้นอันนี้ประถมนะทุกคน นี่ก็คือหมู่บ้านของสลาเองทุกคน เข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อย จะมีร้านค้าขายเนาะทุกคนเนาะ จะบ่หลายปานใดทุกคนเนาะเขาเจ้าขายแคมแคมทางซื่อ แล้วก็ทางหลังก็จะมีทุ่งนาเนาะแต่ปีนี้เขาบ่ได้เฮ็ดนาแซง อู้อยากกินมันเลย จะเป็นห้องการบ้านของเรา <laughs> ห้องการบ้านเนาะ นี่ล่ะทุกคนบ้านของสลาเอง เดี๋ยวจะเข้าไปอีกนิดนึงก็เขาจะปูย่างหน่อยนึงเนาะแล้วเข้าไปวัดเนาะทุกคน บ่ที่สลาเคยพาทุกคนไปไปชมท่าเรือนะทุกคน จะเป็นวัด เอ๊ะทางเข้างานดองทาง โอเคเฮาฮอด เข้าในบ้านมีตลาดเนาะนี่เขาขายเครื่อง จะมีร้านค้า จะปูยางนิดนึงอะทุกคนไปทางวัดเราเลยเนาะ ไปทางพุ่นเลยไปวัดเลย <laughs> เอ้าเขามาขายของมีทั้งของดงเขามาเขามาขายหมากไม้หมากกล้วยอีหยัง เดี๋ยวสิแวะมาซื้อสิไปซื้อมันก่อน โอ้กล้วยเต็มๆอ้อบ่มีมัน โค้งเข้าไปพาจวดไปวัดเลย ไปชมแคมป์ของอีก <laughs> ก็เป็นหมู่บ้านของพวกเราเองทุกคน จะมิดเงียบแหน่นิดนึง อุ๊ยอุ๊ยตึงตึงอึบอึบอ้าวฮอดวัดแล้ว นี่ก็คือวัดเนาะทุกคนเท่าเขามาทางหลังเนาะทางหน้ามันจะไป <laughs> เบื้องพุ่นทุกคน บรรยากาศอยู่วัดอยู่เดินวัด ปีนี้คือยินว่าสิมีช่วงเหือบ่จั่งใดถ้าเบิ่งวันศุกร์ก่อนบุญบ้านปีนี้สิมีช่วงเหือก็บัดนี้เขาเจ้ามาเล่นดอนทุกคนเอ้อๆๆเหลืองงับเออหอดดอนบ่แม่นหอดหอดท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยเด้เฮาสิลงมาทางนี้ก็ได้เนาะทางพุ่นก็ได้คือกัน ให้ทุกคนชมบรรยากาศก่อน เขาเจ้าดูดทรายบ่อยู่หั่นไปหันบ่ให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะโอ้เหลื่อมตาเลยทุกคนอยู่พุ่นก็สิเป็นเกาะหน่อยหนึ่งเนาะดอนทางนั้นทุกคนสิพาทุกคนไปดินมือมื้อหน้าก่อนเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปบ่มีหมู่ไป ไปสองคนบ่ม่วนเนาะ <laughs> แซทหาหมู่อยู่เพิ่นว่าบ่ว่างเอาอาทิตย์หน้าซะทุกคนอดใจรอเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปจักมื้อทางนี้ก็จะเป็นวัดเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนตอนนี้สลาก็มาฮอดสถานที่ที่สลาสิพาทุกคนไปเนาะเพราะว่ามื้อนี้สลาก็สิพาทุกคนสู่หมู่บ้านของสลาเนาะแต่ว่าอันนี้สลาก็ขี่มาฮอดในบ้านแล้วก็สิพาทุกคนเข้ามาชมอ่าอยู่ในวัดแล้วก็ไปท่าเรือแล้วทุกคนเนาะหม้องที่สลาเคยมาประจำช่วงก่อนกับไผที่ได้เบิ่งคลิปสลาก็สิเห็นเนาะว่าสลาเคยมาแล้วอยู่สถานีเนาะแต่ว่าเว้าหลายเทื่อว่าสิพาทุกคนไปดินดอนแต่ว่าเลยบ่ได้พาไปจักเทื่อทุกคนมื้อนี้ก็บ่ได้ไปเนาะแชตหาหมู่เพิ่นก็ว่าบ่ว่างเนาะทุกคนสิไปคนเดียวสองคนก็บ่ม่วนเนาะต้องไปหลายๆคนเนาะทุกคนโอเคตอนนี้เราสิพาทุกคนลงท่าเรือไปเลยอู้พุ่นเรือเข้ามาทางลงดีๆก็มีได้ทางนั้นแต่สลาสิลงทางนี้ทุกคนทางดีๆมีให้ลงบ่ลงนะสิลงทาง แดดแดดโอ้โหคนเขาเจ้ามาแต่ลินดอนเนาะเขาขี่เรือมาไอ้หอดดอนบ่แม่น <laughs> หอดสถานที่เฮือเลยเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือเฮือเพื่อเขาเจ้าอาศัยไปหาปลาหรือว่าเขาเจ้าข้ามไปผาพุ่นเนาะผาพุ่นก็จะเป็นฝั่งลาวคือเก่าทุกคนยังบ่ทันแม่นฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะจะเป็นฝั่งลาวคือเก่าบ้านอีหยังแหละเขาเอิ้นทางนั้นบ้านกระตอกกระติ้นประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนชมแถวแต่ก่อนมันลุกแถวๆนี้ก่อนน้ำมันจะหลายกว่านี้เอาไปค่ะนี่มานี่นี่เหรอนั่งลงก่อน <laughs> เขาจะมาในดอนนะทุกคนเนาะอยากไปอ่ะ <laughs> โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็พาทุกคนเมื่อเลยเนาะมาเลาะกลางบ้านเก่า <laughs> เสร็จแล้วว่าสิเมื่อทางนี้เนาะบางทีก็สิแวะไปเบิ่งหมากม่วงเนาะแต่บางทีก็บ่ได้แวะเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เป็นหมู่บ้านของเราอีกแวบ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 เดี๋ยวใส่ทุกคนเบิ่งทางก่อน <laughs> เบิ่งทางก่อนเนาะทุกคนเนาะโค้งเข้ามาในสวนของเรากิ้วจะมาจะมา ทางแคบกว่า มะม่วงกำลังเป็นดอก โอ้มักยม ยมยมอ้าวทางเขาในสวนเนาะทุกคนแตะกี้ก็เป็นเฮือนอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เอออึอึอ่ามีหัว <laughs> ทุกคนเดี๋ยวสลาสิพาทุกคนเลาะมาทางตะคองเนาะแล้วก็สิไปเบิ่งวัดนอกทุกคนเนาะอันนี้ก็มีวัดอีกวัดหนึ่งเนาะเพราะว่าอยู่ในบ้านมันมีสองวัด เจอกับหมาตัวหนึ่งว่าซั่น <laughs> ปีนี้เขาบ่ได้ปล่อยน้ำเด้อทุกคน นี่ก็คือวัดที่สลามาใส่บาตรในเดือนก่อนทุกคนผู้ใดที่เบิ่งคลิปสลาก็สิเห็นเนาะ โอ้บ่มีน้ำเลย เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาแซงเนาะปีนี้เนาะเขาเลยบ่ได้ปล่อยน้ำนี่ก็คือตะของแต่ก่อนมีน้ำหลายทุกคน ในเส้นทางเขาเขาเฮ็ดใหม่แต่ก่อนมันจะเป็นคุ้มเป็นบ่อนกว่านี้ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าทุกคน นี่ก็คือเส้นทางออกเมื่อออกเมื่อนาเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นนาคือเก่าแถวนี้ก็ โอ้ กว้างไกลมหาศาลเลยปีนี้เขาบ่ได้เฮ็ดนาแซงแต่ก่อนแถวนี้เขาดำนาแซงสลามาเก็บหอยแถวนี้ล่ะ <laughs> ปีนี้บ่บ่ได้มีบ่มีอีกเนาะ บ่มีคือแต่ก่อนเดี๋ยวสละสิพาทุกคน ออกเมื่อนาคือเก่า มันค่ำแล้ว เออเออ เส้นทางออกเมื่อนาทุกคน จืดแวไปทางนี้ ก็สิพ้อกับโรงเรียน อ่า อุ๊ย โรงเรียนมัธยมเด้เนาะเขาเอิ้นมัธยมตอนต้น สิทุกคนเบิ่งเลย เป็นโรงเรียนเนาะ ที่ออกไป <laughs> ก็พอเส้นทางเก่าที่เราขี่รถไปบางหนึ่งอยู่ทุกคนตอนเรามาเนาะ แต่ก็เมื่อเลยออกมาเลย โอ้โอ้แถวนี้เขาหดน้ำเว้ย โค้งบัดนี้โค้งเออสุดยอดเออเออ <laughs> ในทางนี้ออกไปซื้อเลยก็ฮอดหน้าของสลาเนาะเดี๋ยว สลาสีให้ทุกคนเบิ่งไกลๆสิฮอดหน้าสลาเออออกไปออกไปบัดนี้ขี่ออกไปเดี๋ยวฮอดพุ่นแล้วก็ เจอทุ่งนาคือเก่าอันนี้ยังอยู่บ้านอยู่ อุ๊ โอเคทุกคนสลาภาพทุกคนไปเลาะชมบ้านของสลากะถือว่าจบส่ำนี้ทุกคนเนาะเพราะว่าเราออกเมื่อหน้าหอเทือนของเราเป็นที่เรียบร้อยทุกคน โอเคเลยจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้สลาก็สิขอโตไว้ส่ำนี้ก็เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแต่อย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ให้สลาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปในต่อไปแต่ว่ามื้อนี้ก็สิขอโตไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย